ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยนะครับ ข่าวดาราเลิกกัน คบกัน ทะเลาะกัน ดูใจกัน ก็ยังคงสามารถขายได้ตลอดเวลาครับ แล้วก็กลายเป็นการสร้างโอกาสทางธุรกิจอย่างงามให้กับทางผู้จัดการของพวกเขาด้วย ลองมาดูกันนะครับว่าข่าวดารากับโอกาสทางการค้าเป็นยังไง ติดตามได้ใน Marketing กวนครับ
เคนภูภูมิ
เคนธีรเดช
เคนภูภูมิ
พจน์อานนท์
เคนภูภูมิ
เลดี้กาก้า
เคนภูภูมิ
นี่เราคุยกันเรื่องอะไรอ่ะ
เคนภูภูมิไงเขาโอ้โหเขากำลังทะเลาะกันตกลงเคนภูภูมิเนี่ยไปทำหน้ามาเปล่าไปทำศัลยกรรมมาเปล่า
ทำเพื่ออะไร
ฮะทำให้หน้าเด้งไงจะได้มีงานเยอะๆเออมึงคุณก็ปรับปรับของคุณยันเลย
อย่างนี้ก็บอก
<laughs> นะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่ขอยกตัวอย่างนะครับว่าเอเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นผู้จัดการศิลปินชั้นยอดนะ เขาดูแลเขาไม่โต้ตอบกับข่าวที่มันเป็นอยู่
อาจารย์ปีเตอร์จุดประเด็นนี้มาก็ดีแล้วทำไมเราผมเห็นว่าผู้จัดการส่วนตัวกับศิลปินหรือดาราเนี่ยชอบอันนี้ไม่ปังปังปังแล้วอันนี้เป็นทะเลาะกันด่ากันออกสื่อ
อืม
ทำไมหลังๆคู่เนี่ย ทะเลาะกันประจำอันแรกก่อนเป็นการตลาดเปล่า
งกเงิน งกเงิน
งกเงิน
ไม่ผมว่าไม่ใช่เรื่องการตลาดเป็นเรื่องงกเงินกลัวว่าจะได้เงินน้อยกลัวจะเสียโอกาสในการขาย
ใครใครกลัวใครใครกลัวใคร
ฮะไอ้ผู้จัดการกลัวว่าของตัวเองจะขายไม่ออกเราก็ได้คอมมิชชั่นน้อยลงป่ะ
อืม
แต่ไม่ได้คิดอีกเรื่องหนึ่งผมมองเห็นนะครับเรื่องของการจัดการศิลปินเป็นเรื่องสำคัญเพราะเป็นเรื่องที่จะต้องใช้อารมณ์อย่างสุนทรีอย่างมากในการสร้างความรักให้เกิดขึ้น
อาจารย์เคยเป็นผู้บริหารบริษัทใหญ่มาก่อนอาจารย์เข้าข้างคนที่เป็นคนดูแลแล้วผมเป็นศิลปินอ่ะ ผมไม่มีจิตหัวใจหรือไง
อ้าวหลายครั้ง
อาจารย์เข้าข้างคนที่ดูแลศิลปินหรือเปล่า
ไม่จริงฮะเพราะว่าจริงๆแล้ววินาทีที่มีความสุขที่สุดในชีวิตผมในระหว่างเป็นผู้จัดการนะครับคือการมองทะลุศิลปินของผมนะไปหาแฟนเพลง
นึกว่ามองลอดช่องเสื้อศิลปิน
แน่นอนเราเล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 แฟนเราเลแต่ว่าเขากลับไม่มองเราแต่เขาชื่นชมไอ้ตัวศิลปินแล้วหมูซาบซึ้งมากไปชั่วเด็กรักกู
อันนั้นเลยใช่ไหมโอเค อืม แล้วมันแล้วมันจะเป็นยังไงไอ้คู่สัมพันธ์คู่นี้ในอนาคต
<laughs> ฮะ
marketing คู่จะเป็นยังไง
อ้าว
คนดูแลตัวศิลปินเซเลบกับตัวของคนที่เป็นสินค้าเพื่อขายเอง
ความสำคัญมากเพราะนี่คือเรื่องของการตลาดหรือการทำแนวโน้มหรือการสร้างเทรนด์ใหม่ให้คนเข้าไปให้ถึงในสิ่งที่ควรจะต้องเป็น
อืมไม่อะถ้าเป็นผมในอนาคตนะคุณผู้ชมผมคิดว่าผมจะเป็นคนที่จัดการตัวเองมันจะอยู่ได้มะถ้าผมเป็นศิลปินคนหนึ่งผมไม่จ้างอาจารย์ปีเตอร์กันมาดูแลบริหารเงินทองหมดเลยเป็นกระดาษแนวใหม่ใช้โซเชียลมีเดียทะลุทะลวงไป
นั่นแหละผมขอประนามเพราะคุณไม่ใช่ผู้จัดการศิลปินผู้จัดการศิลปินที่ดีคือคนที่จะรู้จักคำว่าและสร้างคำว่าลัทธิเพราะลัทธิมีหน้าที่ดูแลสาวก
ว่า คอย สูงส่งไปอันนี้เป็นแนวคิดสูงส่งคนไทยจะทำเป็นเหรอสร้างลัทธิ
นี่แพ้แล้วรู้จักยอมแพ้บ้างดิ
โอเค
อาชีพผู้จัดการศิลปินเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าความจริงแล้วงานหลายๆงานที่ศิลปินเขาได้รับมาจะเป็นงานโฆษณาเดินแบบถ่ายละครเนี่ยส่วนใหญ่แล้วล้วนแต่ผ่านผู้จัดการมาก่อนแทบทั้งสิ้นเลยนะ
ค่ะ อืม แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยบรรดาค่ายหนังค่ายเพลงค่ายละครต่างๆเนี่ยเขาก็ไว้ใจในการให้ผู้จัดการที่มีชื่อเสียงเนี่ยค้นหาศิลปินหน้าใหม่มาด้วย
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผู้จัดการของศิลปินเนี่ยรายได้เนี่ยไม่ใช่เบาๆนะคุณ บางคนที่มีดาราศิลปินมีชื่อเสียงอยู่ในสังกัดของตัวเองเยอะๆเนี่ยโหรายได้เนี่ยหลักสิบหลักล้านเลยทีเดียว
ฮะ ถึงได้มี Hermes เป็นสิบๆใบได้
นะคะ ถือกระเป๋าทีใบละหลายแสนนะคะ
ครับอ่ะมาดูเรื่องของรถบ้างไหนคุณธนวัฒน์มีอะไรเอ่ย
อ่ะ เรื่องของรถบ้าง นะคะ หลังจากที่การแข่งขันของรถยนต์ในปีนี้ต้องบอกได้ว่าดุเดือดเหลือเกินนะคะเพราะว่านอกจากปีที่แล้วเนี่ยเราจะเจอกับปัญหาน้ำท่วมแล้วนะคะ
ครับ
บรรดาผู้บริโภคที่ต้องการจะซื้อรถเนี่ยอาจจะรอจังหวะในปีนี้แหละ เพราะว่าอั้นมานานนะคะ แล้วก็การเปิดตัวรถยนต์ในปีนี้ก็จะเห็นเลยว่ามีหลายค่ายเนี่ยเปิดตัวนะคะ ทยอยทยอยเปิดในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะคะย้อนกลับไปนะคะ วันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็มี Mitsubishi เปิดตัว Eco Car นะคะ Mitsubishi Mirage นะคะ ถัดมาอีกวันหนึ่งค่ะ คุณผู้ชม ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเมื่อวานนี้ สดๆร้อนๆนะคะ ทางค่ายรถยนต์เนี่ยมีการเปิดตัวรถยนต์ใหม่กันถึง สาม ค่ายเลยทีเดียว
ฤกษ์ยามงามดีอะไรขนาดนั้น
นะคะ เป็นตัวเลขสวยหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ แต่เขามองว่าคือถ้าหากดูเนี่ยช่วงเดือนนี้เนี่ย
ฮะ
ถือเป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสนี้แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสัปดาห์หน้าก็จะมีงานมอเตอร์โชว์ด้วยนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้ทาง Suzuki เนี่ยมีการเปิดตัวรถยนต์ Eco Car Suzuki Swift นะคะ เริ่มต้นราคา สี่แสน สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ แล้วก็รุ่นท็อปเนี่ย ห้าแสน ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ขณะที่เชฟโรเลตเองมีการเปิดตัวรถกระบะดัดแปลงด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการเปิดตัวครั้งแรกแต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยราคานะคะก็จะไปรอขายกันเนี่ยในช่วงเดือน
ครับ
ในช่วงงานมอเตอร์โชว์นะคะ อีกรุ่นหนึ่งที่มีการเปิดตัวเมื่อวานนี้ก็คือ Toyota Prius นะคะ เป็นการปรับรูปโฉมใหม่นะคะ ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึงประมาณเกือบล้านสี่เลยทีเดียวนะคะ ก็ รอชมกันอย่าง จุใจเลยจริงๆเนี่ยก็ต้องไปรอดูในงานมอเตอร์โชว์
อืม
เพราะว่าจะมีทุกรุ่นเลยทีเดียว
แล้วคงต้อง
รวมไปถึง เคมรี่ที่มีการเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ด้วย
ต้องใช้เวลาเดินมากหน่อยนะฮะสำหรับมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เพราะว่ารถใหม่ๆเนี่ยเพียบและผมก็เชื่อว่าคนเองก็เพียบเหมือนกันคงต้องไหลไปตามๆกันนะครับเอาละครับหมดเวลาของชั่วโมงธุรกิจวันนี้แล้วนะครับและเดี๋ยวกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ตอน
ค่ะ
สิบโมงเช่นเดิมนะครับผมโมนายคุณธนวัฒน์พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ